สวัสดีค่ะ ครูพี่ตุ้มมาแล้วจ้า ชีวิตปังปังมีกระตังเหลือใช้
ต่อแต่นี้จะมี
เรื่องดีใจ สวัสดีทุกคนค่ะ
ที่คิดใหญ่กว่า
เฮ ทำไมต้องเฮด้วยฮะ
มาคิดดีๆ
คิดให้เป็นประจำ สวัสดีทุกคนค่ะ
ท่องจำเอาไว้กดแรงดูด
ครูพี่ตุ้มอยู่ไหนคะกทมลูกครูมาเตรียมงานนะคะ งานของแบรนด์ 4L Thailand แบรนด์ของครูเองนะลูก พรุ่งนี้นะคะ วันที่ 5 ตอนนี้ครูอยู่ที่โรงแรมแล้วลูก คุณซิรินสวัสดีค่ะ
ที่ดีๆ
คุณธนพัฒน์สวัสดีลูก ปวันรัตน์สวัสดีค่ะ โค้ชตุ๊กสวัสดีค่ะ โชคดีตลอดการสวัสดีหมวย เจอกันพรุ่งนี้ลูก คุณพัทรวดี คุณสุวรรณา คุณสิริพรค่ะ คุณ A double R อ่านว่าอะไรไม่รู้อีจวง สวัสดีคุณโค้ชสวัสดีคุณแต่ สวัสดีคุณพัทรวดีค่ะ ครูสวยมากค่ะวันนี้ สวัสดีปิ่นแก้วลูก ครูมีผมใหม่ คิดให้เป็นประจำ มองหน้าครูลูก ท่องจำเอาไว้ เดี๋ยวครู5 โมงครูต้องลงไปข้างล่างเพราะฉะนั้นเราจะคุยกันแป๊บเดียวมองหน้าครูลูก ครูอย่าชี้นำ อกชิด
คนดีๆดูดคนมีสิ่ง
ครูขายนมเหรอฮะ เปล่าค่ะลูก มันเต็มกล้องไปนิดนึงนะ จุดนี้กรุณาโฟกัสที่หน้าครูค่ะ เจอกันนะคะทุกคนค่ะ คุณอมรรัตน์สวัสดีค่ะ คุณจูนสวัสดีค่ะ คุณพัทรวดี เจอกันพรุ่งนี้ค่ะครูครับ ครูทำผมใหม่แล้วไม่ใช่เหรอครับ อ๋อผมครูแค่มอนลอนเองลูกนะคะ เพราะข้ามคืนมันก็กลายเป็นผมทรงเดิมอะลูก แม่วันสุดปังสวัสดีค่ะ เมื่อกี้เราเจอกันข้างล่างนะ คุณแต่คุณจอยจอยสวัสดีลูก เพลงนี้จบแล้วเริ่ม อ้าวจบซะละพ่อมึงแม่มึงอ่ะครูต้องเริ่มแล้วนะ ครูมาแป๊บเดียวลูก สวัสดีค่ะ ทุกคนจิ๊กซอสวัสดีค่ะ ครูนะคะ ครูมาในงานเป็นคอร์สนะลูกนะ เป็นคอร์สของครูพี่ตุ้มเองที่จัดให้กับตัวแทน 4L Thailand นะคะ ชื่อคอร์สปลุกพลังสั่งความรวยนะคะ มองหน้าไม่ได้เลยค่ะนะจุดนี้ ที่จริงนมครูไม่ได้เยอะหรอกลูก ครูลากครูดันมาลูก ตั้งแต่ข้อเท้าอะลูกหน้าแข้งนะคะ หัวเข่าครูรูดแล้วครูก็ก้มด้วยนะลูกโกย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 มาจากหน้าแข้งหัวเข่า โกยมาจากหัวเอามารวมกันตรงนี้มันได้แค่นี้ลูกโอเคปะและจุดดีนะคะ สวัสดีทุกคนทุกคนค่ะเดี๋ยว5 โมงไปเจอกันข้างล่างซ้อมกันสำหรับสาวๆ 4L นะลูกครูจะบอกว่าอารมณ์รวยมันคืออะไรคะอ่ะครูขอเล่านิดนึงได้ไหม เมื่อกี้ครูไปช้อปปิ้งทุกคนขาที่แพลตินัมซึ่งเราก็รู้อยู่ว่าแม่ค้าประตูน้ำแม่ค้าแพลตินัมเนี่ยตอนนี้เขามีแบบเหมือนเขาเรียกดราม่าแบบแม่ค้าไลฟ์สดนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ตื่นเต้นค่ะครูตื่นเต้นนะครูตื่นเต้นมากดูรู้หรือเปล่าว่าอารมณ์ตื่นเต้นคืออารมณ์รวยอีจวงรู้ปะเนี่ย ถ้าครูเสียงดังไปบอกครูนะลูกนะครูติดไมค์อยู่ใช่ไหมครูครับครูก็พูดไปครับว่าพูดไปเรื่อยๆพูดไปเรียงๆพูดไปได้อู้ไปได้มามีอย่างฮือทุกคนค่ะ อารมณ์แม่ค้าครูมาค่ะอารมณ์ความตื่นเต้นครูมาอารมณ์แบบ เนื้อนมไข่ครูมาเอาไม่ใช่ <laughs> ใครมึงพิมพ์ว่าเนื้อนมไข่ครูอ่านเลยนะคะ ครูไปเห็นแม่ค้าไลฟ์สดทุกคนค่ะลูกหนูเป็นคนไทยนะอีจวงนี่ประเทศไทยนี่ประเทศเรานะลูกครูเห็นแม่ค้าไลฟ์สดเป็นภาษาต่างประเทศ นี่มึงอยู่เมืองไทย อ่ะสมมติว่าร้านที่แพลทินัมมาลูกเมื่อ3 ปีที่แล้วครูมาไม่ได้เป็นแบบนี้นะทุกคนค่ะ อารมณ์แม่ค้าครูแบบพุ่งกระฉูดมากแบบกระพือมากกูอยากไลฟ์ขายของอะอีจวง ครูอยากครูรู้แบบไอ้กวางทำไมมึงไม่เอาไอ้นี่ไปขายวะเฮ้ยมึงก็เอาไปนี่ไปขายมึงไลฟ์เป็นนี่ทำไมมึงไม่ไลฟ์ขายของวะ คืนนี้จะนอนหลับไหมเนาะ คือครูบอกแบบนี้นะ กัมพูเดีย ไลฟ์เป็นภาษากัมพูเดียมีนางแบบตรงนั้นเลยคือสมมติว่าชุดนะลูกสมมติว่าครูเป็นนางแบบนะอีจวง อ่ะเอากล้องถอยไปนิดนึงอีจอยนะคะ สมมตินะลูกนะครูนี่ของจริงๆเลยเมื่อแม่มึง สมมติอีจวงอันนี้คือชุดนะคะเขาถือกระเป๋า อ่ะเอากระเป๋าเอาเป๋ามาเป็นพ็อป ใส่ชุดนางแบบอยู่ตรงหน้าร้านเลยอีจวงกระรำบเดียบกงกระรังกระรำมองแดเดียวนนับปาดนุนาคือจะดับปาดนงนี่กระรังบองเดีย ไม่รู้ค่ะภาษาอะไรกัมพูเดียนั่นแหละ อีตอนนามาตีนีเอเลตอีโลไตชิตชเมชิเมโอไตไม่รู้กูมั่วนะคะภาษาอะไรไม่รู้ อ่ะอีนี่ก็ F ค่ะอะไรไม่รู้เขาไม่มีรหัสของเขา A21 A23 O14 O ถามว่าเขาขายหน้าร้านไหมครูไปซื้อเสื้อผ้าชุดเขานะ กระรองบองเดยกระรำบาเดียบองเดยอะไรก็ไม่รู้ลูกแต่ว่ามันน่ะอีจวง <laughs> เลือดแม่ค้ากูพุ่งกระฉูดกูอยากเป็นแม่ค้า เขาไม่ได้รอลูกค้าหน้าร้านลูก เขาไม่ได้นั่งรอแต่แม่ค้าหน้าร้านแต่มันดูคึกคักนะอีจวงหนูเข้าใจอารมณ์ที่บอสไปเห็นแบบอารมณ์แม่ค้าลูกบอสเป็นแม่ค้าอีนางแบบทำไงรู้ปะ นี่นางแบบเขาไม่ได้อ้าปากแบบครูทำเฉยๆ ครูขานางแบบเขาทำหน้าแบบครูเฮ้อ อะไรอย่างเงี้ยเขาทำแบบนี้ลูก อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยกรัมบเดียประมาณ5ทีมงานนะลูกกรัมบเดีย5ทีมงานนางยุ2คน3คนอยู่ที่ไรสดอีก2คนแมงโจดออเดอร์อีก2คนแมงตอบแชทในเพจเข้าใจไหม ทีมงาน1 2 3 4 5 6 6คนค่ะ มุมเล็กๆในร้านเขาอะลูก6คนค่ะ6คนนะลูกนะ อี3คนอยู่ที่ไลฟ์สลับกันอีนี้เป็นนางแบบอีนี้เป็นนางแบบอย่างเดียวอีนี้ไม่โซนใครอีนี้เปลี่ยนชุดอีนี้นางแบบเปลี่ยนชุดเสร็จอรองกัมโบเดียโดดดิดวนนีวานนนทรันเต ขอโทษนะล่ะคะเจ้าของภาษาคุณไม่ได้รอเรียนนะลูก อ่ะอีนี่จดอีนี่รับออเดอร์อีนี่โยนของอีนี่โยนของอีนี่อีนี่ทำงานเป็นทีมเวิร์ก ปฏิโทธรรมโมสังโฆเฮโตเสื้อผ้าร้านเขาสวยไหมสวยเหมือนกับร้านอื่นไหมคะคล้ายๆกับร้านอื่นแต่อีนี่ขายดีมากๆภาษาอะไรคะอินตราเดียก็มาครูว่าครูยืนไลฟ์เถอะ ครูขาครูวางกระเป๋าได้ครูรู้สึกครูมีพอปะลูก อยากเป็นนางแบบทันทีเลยครู อีนางแบบก็ตัวเล็กๆไม่ได้สวยมากแต่หุ่นเขาดีเขาใส่ชุดอะไรก็ดูดีไปหมดนะคะอีนี่ก็จดอีนี่รับออเดอร์แอดมินแอดมินนั่งอยู่2คนอีนี่เป็นคนรับออเดอร์โยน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  กองพเนินเทินถึกขายดีมากกูเข้าไปเฮ้ยแม่ค้าไลฟ์สดว่ะกูตื่นเต้น เพราะครูมาแพตตินัมเมื่อประมาณสัก3 ปีกว่าไม่มีแบบนี้อีจวงไม่มีแม่ค้าไลฟ์สดแบบนี้คนที่ไลฟ์สดคือเจ้าของร้านไม่ใช่คนที่มาขายของเขาคนที่ไปซื้อของเขาไม่ให้ไลฟ์สดจำได้ไหมว่าทุกคนเคยได้ยินข่าวอย่างนี้ไหมลูกเคยองค์แม่ค้าครูแบบว่า กวางทำไมมึงไม่เอาอันเนี้ยคือมันมีให้เลือกเยอะลูกชุดชั้นในว่ะชุดออกกำลังกายขายส่งตัวละ100ตัวละ120ซื้อ3ตัวได้ราคาส่งกูอยากขายไอ้จวงกูฟาดไปล้านเดียวกูฟาดไป 3-4 พันนะจุดนี้ ขายดีมากและมีอีกร้านหนึ่งเจ้าของร้านเป็นผู้ชายอายุ55นางอย่างนี้ ดูก่อนได้นะครับผมเขาพูดภาษาไทยอีจวงดูก่อนได้นะครับผมแวะดูได้ครับผม55 ปีหนู สำเนียงได้ใช่ไหมลูกหนูคิดว่าร้านไหนจะขายดีอีจวง หนูคิดว่าร้านไหนจะขายดีคะ อีนี่ก็นางเฝ้าไปเสื้อผ้าคล้ายๆกันเลยแต่กูขายไม่ออกเลยแต่อีนี่บับดูคือคัก5-6 คน กูไลฟ์สดทางหวาน เป็นภาษากัมพูเดียไปอีกร้านหนึ่งจอภาษาสปป.ลาวอีจวงคนไทยทำอะไรกันอยู่คะ ตื่นเต้นเหรอลูกครูก็ตื่นเต้น อ้าวไม่มีร้านนายขายภาษาไทยเลยเหรอขายให้กัมพูเดียขายให้สปป.ลาวขายให้คนเมียนมาเราคนไทยมึงไม่ใส่เสื้อผ้ากันเหรอ เขาเจาะกลุ่มนะ เขาเป็นเพจนะลูกนะ แล้วคนขายหนูเชื่อไหมคะคนขายเป็นผู้ชายทั้งแท่งครูรู้ได้ยังไงครูจับดูแล้วลูกทั้งแท่งเลย ครูไปจับของเขาทำไมครูเดา ร้านไลฟ์สด และเขาก็มีมุมให้ลูกค้าที่หน้าร้านอะยิ่งลูกค้าเข้ายิ่งดูคึกคักลูกค้าชีโบชีเบเอาตัวนั้นตัวนี้เฮ้ยบรรยากาศเริ่มคึกคักอีกคนหน้าร้านก็รู้ว่าสึกว่ามึงขายดีอีอยู่ในเพจก็รู้สึกว่าลูกค้าหน้าร้านขายดีกับอีหนึ่งทนสวัสดีครับดูก่อนได้ครับนางเงียบเงียบรอลูกค้าผ่านไปผ่านและผ่านมาผ่านมาและผ่านไปหนูคิดว่าร้านไหนจะขายดีกว่ากันลูก ร้านไลฟ์สดมา มันคึกคักอีจวง อีกร้านหนึ่งเป็นลาวแบบนี้เลยลูกอีกร้านหนึ่งเป็นกัมพูเดียอีกร้านหนึ่งเป็นน่าจะเป็นภาษาพม่าถ้าครูจำไม่ผิด และมีหนึ่งร้านค่ะเป็นร้านคนไทยร้านเดียวเท่านั้นค่ะ เจ้าของร้านต้องปรับตัวนะลูกนะ มึงจะยิงแอดอย่างเดียวไม่ได้หากเลือดแล้วเนอะภาษาเมือง ภาษาเหนือภาษาเหนือไม่ได้หากเลือดแปลว่าไม่ได้กินแล้วนะลูกหนูต้องปรับตัวหนูต้องเจาะกลุ่ม ครูกำลังบอกว่าอารมณ์รวย คนไทยรับรายอยู่ตรงไหนไม่ทำอะไรเรอะคนไทยอายุ50กว่าดูก่อนได้นะครับไม่ได้ขายสักตัวอีจวงดูร้านเงียบเหงามากครูอยากเข้าไหมลูกครูเดินผ่านหน้าร้านครูอยากเข้าไหมกูไม่อยากเข้ากูดูแบบร้านที่ขายดี ร้านไหนขายดีก็จะดึงดูดคนเขาใช้กฎแรงดึงดูดร้านไหนตื่นเต้นไหมคะคึกคักตื่นเต้นอยากเข้าร้านนั้นถูกต้องไหมคะ มาครูเล่าให้ฟังเฉยๆลูกเปิดหูเปิดตาเปิดประสาทสัมผัสทั้ง5ของหนูค่ะโลกเขาไปไกลถึงขนาดนั้นแล้วหนูไม่กระโดดเข้าโลกออนไลน์ธุรกิจมึงล่มสลายแน่นอนทำไมครูต้องใช้กฏจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะมา mix and match นะคะกลายเป็นการตลาดเหนือมนุษย์และการตลาดแบบสร้างตัวตน เข้าใจยังทำไมครูต้องสอนพวกเราไลฟ์สดทำไมให้สอนให้พวกเรามั่นใจสอนให้พวกเรามีความเป็นตัวของตัวเองครูไปเห็นนะครูยังอยากไลฟ์สดเลยลูกเขาบอกว่าให้ครูขายชุดเนี้ยให้หน่อยสมมตินะ ครู present ได้เลยลูกครู present ได้หมดครูขายได้หมดวิญญาณแม่ค้ามันอยู่ที่ตัวครูนึกออกไหมคะ เหมือนกันไม่ว่าหนูจะขายอะไรลูกขายเสื้อผ้าขายกระเป๋าขายรองเท้าหนู present เป็นหนูขายได้ ขายเป็นโรงงานยังขายได้เลยหนูจะขายแชมพูขายยาลดน้ำหนักขายคอลลาเจนขายได้หมดค่ะขอแค่เก่ง มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์กล้าแสดงออกกล้าสร้างตัวตนค่ะ ปรับตัวได้ไหมคะลูกขา อ่ะอารมณ์รวยเข้าเรื่องไหนทุกคนพร้อมจะปรับตัวไหมคะทุกคนพร้อมจะปรับตัวในยุคแบบ 6G ไหมลูก ยุคนี้คือยุค 6G แล้วนะหนูต้องปรับตัวหนูไม่ปรับตัวไม่ได้นะลูก ครูรู้สึกเลยว่าอีกคนที่ปรับตัวแล้วมันดูคึกคักมันดูดึงดูดมันใช้กฎแห่งแรงดึงดูดอยู่แต่อีกคนนึงไม่ปรับตัวเลยไม่ตื่นเต้นอารมณ์ที่มันดึงดูดลูกค้าได้คืออารมณ์อะไรลูก อารมณ์ที่มันดึงดูดความรวยได้คืออารมณ์อะไรคะเขาเรียกอารมณ์รวยครูพี่ต้องเรียกอารมณ์รวยอีจวงถ้ามึงขี้ค้านมึงนั่งหาเนี่ย ดูก่อนได้นะคะแม่ค้าเป็นอย่างนี้ค่ะ ดูเลยค่ะดูก่อนได้นะคะตามสบายเลยค่ะ ดูตัวไหนคะเอาออกมาดูก่อนก็ได้พี่กลับร้านเมื่อกี้ค่ะตุ้งตุ้งตุ้งกระบเดียกระดงบดงบังเดีย กำมองตะเรวุเอาภาษาอะไรครูไปเรื่อยละหนูอยากเข้าร้านไหน ร้านไหนดึงดูดมากกว่ากันแค่อารมณ์แม่ค้าก็กระตุ้นความอยากของลูกค้าแล้วจริงไม่จริง ครูบอกแบบนี้นะเงินค่ะ มักจะวิ่งเข้าหาคนที่มีไวบเรชั่นแบบนี้ที่พวกหนูพิมพ์เพราะว่าตื่นเต้นจังเลยอะ F ชุดครู890ซื้อไหมคะชุดนี้ ซื้อไหมลูกครูใส่แล้วครูดูเอวเล็กครูดูผอมนะ ซื้อไหมคะ890ส่งฟรีค่ะ อารมณ์รวย เงินจะวิ่งหาคนที่มีอารมณ์ประมาณไหนลูกตื่นเต้นกระตือรือร้นจริงไหมจริงยิ้มแย้มแจ่มใสมีความสุขจริงไหมจริง ระริกระลีค่ะรู้สึกแบบมันตื่นเต้นกับการเปลี่ยนแปลงชีวิตนี่คืออารมณ์รวยครูจะเล่าให้ฟังว่าทำไมครูไปแคมป์อะแล้วครูจะเห็นแบบว่าเฮ้ยทำไมเพื่อนๆเงินเข้าทำไมเงินกูเข้าทำไมออเดอร์แม่งเข้าถาโถมนี่กูไม่ได้ทำอะไรเลย ครูแค่มาเจอเพื่อนๆครูเห็นนะลูกศิษย์ครูนะตัวแทนของครูพี่ตุ้มเมื่อกี้ครูแวะไปดูที่ห้องประชุมทุกคนตื่นเต้นมากอีจวงมันตื่นเต้นที่เจอแม่ค่ะเจอเจ้าของแบรนด์ค่ะเจอเพื่อนๆร่วมแบรนด์เจอแม่ลูก มันตื่นเต้นของการ ตัวจริงครูผอมมาก <laughs> ขอบคุณค่ะพี่อ้อยขา มันตื่นเต้นกับการที่ได้เจอกันอะไม่น่าล่ะเขาถึงให้จัดแคมป์เขาถึงให้จัดคอร์สให้จัดสัมมนาค่ะปีหนึ่งควรจะจัดค่ะอย่างน้อย1ครั้งถึง2ครั้งเพราะอารมณ์ตื่นเต้นอะเวลาครูไปแคมป์อะครูเจอเพื่อนๆครูได้เจอบรรยากาศที่มันตื่นเต้นแบบกูอยู่ขายของกูทั้งวันทั้งเดือนทั้งปีทั้งเดือน6เดือนกูไม่เจอใครเลยหนูมาเจอเพื่อนๆหนูตื่นเต้นไหมลูกหนูมีความสุขไหมหนูรู้สึกเหมือนนี่กูมาคอร์สกูมาเรียนคอร์สกูมาแคมป์หรือกูมาเที่ยววะรู้สึกว่าเห็นสระว่ายน้ำกูก็ตื่นเต้นเห็นโรงแรมกูก็ตื่นเต้นใครรู้สึกเหมือนครูพี่ตุ้มบ้าง มันคือกฎแห่งแรงดึงดูดอีจวงมันคือไวบเรชันที่สามารถดึงดูดเงินได้ครูแบบเด้ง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 ตื่นเต้นจังนะตื่นเต้นจังนะ แค่มาแคมป์เงินก็เข้ารัวๆหนูเชื่อกันไหมเนี่ยว่าหนูมาเจอครูพี่ตุ้มเนี่ยครูยังไม่ได้สอนหนูเลยนะลูกเงินเข้าแล้วลูกออเดอร์เข้าแล้วลูกเพราะมึงตื่นเต้นมึงมีความสุขมึงละลิกละลีมึงดีใจที่เจอบอสมึงดีใจที่เจอลูกๆดีใจที่เจอแม่ทีมจริงไหมจริง ดีใจกับการเปลี่ยนแปลงไวบเรชันจริงไหมจริง ตื่นเต้นโฟกัสตรงนี้นะมีความสุข <laughs> ยิ้มหน้าบานหัวใจพองฟูรู้สึกมันตื่นเต้นมันมีความสุขอะไรจะเกิดขึ้นบ้างพรุ่งนี้ ตั้งเข้าตั้งแต่เช้า จริงปะไหนใครว่าจริงน้องกวางเตือนเวลาพี่ตุ้มด้วย ฮะบ้าบอกวางมึงนะ <laughs> เอาน้ำให้พี่หน่อยขอโทษทีน้ำนี่ขวดนี้ของพี่10 นาทีนะ คือแค่เราแบบรู้สึกว่ากูจะได้ไปจากกรุงเทพอีพวกสาวเหนือแม่งนานๆทีมากรุงเทพมึงตื่นเต้นป่ะมึงไปถามโบวี่มึงตื่นป่ะมึงตื่นเต้นป่ะอ้อยใจตื่นเต้นไหม แม่ชนตื่นเต้นไหม มันตื่นเต้นมันรู้สึกแบบ <laughs> อะไรกันเนี่ยกูแค่เห็นเวทีกูก็ตื่นเต้นอะไรอีกจ้ะเห็นเพื่อนๆนั่งตรงนั้นก็ตื่นเต้นกูยังไม่ทำอะไรเลยเงินเข้านี่เข้าใจยังว่าเงินจะเข้าหาคนที่ตื่นเต้นคนที่มีความสุขคนที่ตะลิกระรีคนที่มีความสุขคนที่กระตือรือร้นขอบคุณค่ะ คนที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันรู้สึกดีจังเลยหัวใจมันพองฟูอ่ะ มันเข้าง่ายๆแบบนี้แล้วหนูกำลังโฟกัสไม่รู้ว่าออเดอร์กูจะเข้าไหมอ่ะทำไมครูชอบกิจกรรมทำไมครูชอบเรียนคอร์สเรียนแคมป์เรียนสัมมนา เพราะครูรู้สึกแบบนี้ลูกมันเปลี่ยน vibration เข้าใจไหม law of vibration หรือคลื่นสั่นสะเทือนค่ะที่มันดึงดูดได้คือคลื่นนี้มีความสุขปีติสุขตื่นเต้นยิ่งตื่นเต้นยิ่งมีความสุข ยิ่งทำให้ตัวเองรู้สึกกระตือรือร้นมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างว่าทำไมมีความสุขจังเลยสนุกจังเลยยิ่งหนูสนุกค่ะ เย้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 ไปแคมป์ค่ะหนูวางโทรศัพท์ทั้งวันครูไม่ให้หนูจับโทรศัพท์จับเฉพาะตอนกินข้าว เงินแม่งเข้ารัวรัวออเดอร์แม่งเข้ารัวรัวอ๋อว่าทำไมมันเงินเข้าจังวะบางคนเข้าเป็นแสนบางคนเข้าเป็นล้านตอนมาคอร์ส เข้าใจปะนี่คือ vibration ที่จะสามารถดึงดูดได้ดึงดูดเงินได้ดึงดูดเรื่องราวดีๆได้เขาเรียกว่า vibration ของความตื่นเต้นมีความสุข ระริกระลี้หัวใจพองฟูรู้สึกแบบว่าเฮ้ยมันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง get ยังเมื่อไหร่ที่หนูมี vibration แบบนี้คือมีความสุขตื่นเต้นระลิกระลี้เห็นอะไรใหม่ๆมัน vibration มันเปลี่ยนเข้าใจไหมหนูจะดึงดูดเงินได้ง่ายมากครูแล้วหนูอยู่บ้านหนูจะไปตื่นเต้นยังไง เนี่ยเห็นไหมขวัญใจบอกเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยตื่นเต้นอยู่บ้านดูไลฟ์ครูเงินยังเข้า ถ้าหนูอยู่บ้านแล้วหนูทำตัวเหมือนอีลุงเมื่อกี้ค่ะอายุ50กว่าปีดูได้ครับ เสื้อมาใหม่ครับ มันตื่นเต้นไหมอีจวงมึงดึงดูดได้ลูกค้าได้ไหมเฮ้ย กูก็ดูมึงก็ไม่ดูดกูละลูกแต่แบบวงกระรังปะเรงวงวิงกระลังกลิงตรงนองเฮงดงดังเดเดือยดังดิงดองดิงได ไอกระมานันทาลิทนนอนาตัว
อ่ะ CF CF
CMF ไหมคะ
CF CF สีครีมค่ะ
โอ้เห็นไหม vibration ที่ดึงดูดคนดึงดูดเงินดึงดูดเรื่องราวดีๆมันต้องเป็นแบบนั้น จริงป่ะในไลฟ์สดแม่ค้าทำให้หนูตื่นเต้นป่ะบางทีมึงเดินเข้าไปแบบงงๆมึงคิดว่ากูจะดูเฉยๆมึงเข้ามาพร้อมกับอาการมึนๆงงๆโดนแม่ค้ากล่อมเพราะแม่ค้าแม่งตื่นเต้น vibration ดีมากทำอะไรก็ได้ทำให้มึงรู้สึกตื่นเต้นดีมาก 3,000 มึงโดนฟันไปแล้ว งงๆเลยลูกกูออกร้านมานี่กูซื้ออะไรมั้งเนี่ยกูโดนไป 3,000 เนอะไหมกูโดนแม่ค้ากล่อมประสาทอีช่วงแม่ค้ามันตื่นเต้นมีลูกค้าอยู่คนเดียวแต่แม่ค้าทำท่าตื่นเต้นมากเหมือนมีลูกค้าลุมเต็มร้านนะอีจวงได้ไหมได้เก็ตยัง แต่แม่อีแม่ค้าแม่งอีพ่อค้าแม่งที่นอนคิงโซฟาอยู่มึงไม่ได้แดกค่ะ มึงไม่ตื่นเต้นเหมือนมึงไม่อยากขายอะมึงแบบ <laughs> มึงนอนไปด้วยขายไปด้วยมึงไม่ได้ขายเข้าใจคำว่า vibration ที่ดึงดูดเงินหรือยัง หนูมาดูแลรู้ไลฟ์ครูพี่ตุ้มอะทำไมหนูชอบเงินเข้ารู้ยังเพราะหนูตื่นเต้นหนูสนุกหนูมีความสุขหนูตลกกับครูจริงอะ หนูรู้สึกแบบนี้ลูกไปทำอะไรก็ได้ที่ทำให้หนูเปลี่ยน vibration จาก คลื่นเฉยๆกลายเป็นคลื่นตื่นเต้นเฉยๆดึงดูดได้เงินนิดหน่อยคลื่นลบดึงดูดเงินไม่ได้เลยคลื่นเฉยๆเรียบๆอ่ะได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเฉยๆก็ดึงดูดเงินได้นิดหน่อยแต่ลบดึงดูดอะไรไม่ได้เลยแต่ทำไมเราไม่กระโดดไปอยู่ในคลื่นที่สามารถดึงดูดเงินได้เยอะๆโดยการตื่นเต้นละลิกละลีมีความสุขปิติสุขและบ้าในความสุขไร้ขีดจำกัดทำอย่างไรก็ได้ที่กระตุ้นอารมณ์ตัวเองโอเคไหมลูก โอเคไหมคะครูไปละ เคยตนจ้ะคืออะไรวะอีจวง แม่วันปรารถนาเจอครูพี่ตุ้มเดือนที่แล้ววันนี้ได้เจอตัวจริงค่ะได้กอดกันแม่วันถึงกับน้ำตาไหลครูก็ดีใจที่เจอทุกคนนะลูกน่ารักมากๆเลยแฟนจะซื้อของให้ยังตื่นเต้นเลยค่ะ คือตื่นเต้นกับเรื่องง่ายๆตื่นเต้นกับเรื่องธรรมดาลูกคนอื่นเขาอาจจะมองเป็นเรื่องธรรมดาแต่กูตื่นเต้นจังเลยอีจวงกูจะมาไลฟ์เองค่ะตื่นเต้นจังเลย <laughs> เงินเข้าแต่เช้าเลยอีจวง8 โมงเอาเงินเข้าแล้วตื่นเต้นจังเลยไม่ตื่นเต้นบอกตัวเองตื่นเต้นตื่นเต้นจังเลยจะได้ไลฟ์สดคุยกับลูกเฮ้ยครูตื่นเต้นมากเดี๋ยวครูต้องไปเจอลูกๆข้างล่าง mentor เขาจะซ้อมกันตื่นเต้นจังเลยยังไม่ถึงวันงานทำไมกูตื่นเต้นกระสับกระส่ายนอนไม่หลับ เดี๋ยวออเดอร์เข้าเดี๋ยวเงินเข้าเพราะมันตื่นเต้นบอกตัวเองว่าตื่นเต้นขนลุกว่าเดี๋ยวหนูขนลุกจริงๆค่ะเฮ้ยรู้สึกเงินจะเข้าว่ะตื่นเต้นล่วงหน้าดีใจล่วงหน้าเฉลิมฉลองล่วงหน้ากระตุ้นตัวเองค่ะ โอเคไหมคะ ไปละ เดี๋ยวครูจะไปดูลูกๆข้างล่างนะครูมาแป๊บเดียวนะคะ อยากดึงดูดเงินได้ กระตุ้นตัวเองให้ตื่นเต้นใช้ไวบเรชั่นด้านดีทำให้ตัวเองตื่นเต้นริกและลี่มีความสุขปีติสุขนะลูกนะ กระโดดเข้าไปอยู่ในคลื่นอารมณ์ที่เป็นอารมณ์สูงๆไม่ใช่ว่าอารมณ์เฉยๆหรืออารมณ์เครียดๆอารมณ์ลบๆแค่เฉยๆยังไม่ได้เลย แต่ต้องกระตุ้นตัวเอง <laughs> ดีใจจังเลยตื่นเต้นจังเลยมีความสุขจังเลย โอเคปะไปละ เดี๋ยวตอนครูซ้อมครูจะถ่ายบรรยากาศให้สาวๆดูอีกทีหนึ่งนะลูกตอน5 โมงเย็น5 โมงกว่าๆนะลูกในเฟซส่วนตัวครูพี่ตุ้มสุชาดาสละม่วงนะจ๊ะไว้เจอกันไปทำอารมณ์ให้ตื่นเต้นเพื่อดึงดูดเงินกันค่ะอารมณ์รวยบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Love you.